สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่ในเกม Toilet Tower Defense วันนี้เรามากับคอนเทนต์ คอนเทนต์ทำตัวเป็นเด็กใหม่ กันนะครับ เย้ และนี่คือน้องผมเนาะ การเป็นเด็กใหม่จะ มีตั้งแต่ต้องใช้แค่ทองอย่างเดียว ต้องมี ห้ามสูงกว่าทองเนาะ ก็คือพวก Camera Woman อะไรแบบเนี้ย แต่ห้ามเกินพวกทอง นี่นี่นี่ แต่ห้ามเกินทองเนาะ ห้ามเกินวันนี้ วันนี้น้องผมกับผมจะมาสู้กัน ในโหมด Endless นะครับ อืม แต่ว่าน้องผมไม่มีเซนต้า เพราะฉะนั้นผมจะไม่เอาเซนต้า มาเริ่มจัดทีมกันเลย ทุกคนครับ ตอนนี้ผมแอบมาอยู่คนเดียวละ ผมจะแอบเอาไอ้นี่ไป เอ นี่ เอาตัวทองไปสองตัวเนาะ แล้วก็ เฮ้ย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 เขามาแล้วนี่นี่นี่ เฮ้ย เราต้องหนีนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาได้ยิน เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าอย่าอย่า อย่าอย่า มาจัดทีมกันต่อนะ เราจะเอา medic ไป ให้ป้องกัน แล้วก็ เอาเฮลิคอปเตอร์ เอ้ย ไม่ต้องเอา medic ไปนะ อ๋อ เรามี medic สองตัวนี่หว่า เอาโอไฮโอไปเนาะ แล้วเราก็จะเอานี่ไปแทนลัคกี้สไปเดอร์แมน อ้าว พร้อมแล้ว พร้อมแล้วครับ เราไปลง Endless หมดกันเลย ไปเร็ว เอ้ย ไหนดูทีมดิ เฮ้ย อย่าขยับ ฮ่าฮ่า โอเค ทีมและมีเอลคอมล่าวูแมนเนาะ เริ่ม กดเริ่มกดเริ่ม
เอ้า
กดเริ่ม กดเริ่มเลย
ไม่พี่ปอไปแล้ว
กดเริ่ม
ทำไมอ่ะ
ก็คนละอันกันไง ไปไปไป เราจะต้นเกมด้วยตัวนี้เนาะ ตอนนี้เราวางตัวต้นเกมเรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นตัวต้นเกมที่ ฮิวได้ อยากไม่ได้เล่นมานานเลย อืม ต่อไปก็ วางโอไฮโอมาช่วยตีหน่อย ลัคกี้ก็ฮิวอยู่ ยิงยิงยิง โอเค เสร็จแล้วผมก็จะวางนี่ คาเมล่าเฮลิคอปเตอร์ นี่นี่นี่ยิงไป นี่นะครับ ตอนนี้น้องผมอยู่เวฟ ห้าอยู่นะ เราก็จะวาง คาเมล่าเฮลิคอปเตอร์อีกตัวเนาะ เพื่อเป็นการได้เปรียบ ตีไปตีไป อืม ต่อไปเราถึงสามร้อยเนาะ อัพคาเมล่าเฮลิคอปเตอร์ แล้วเราก็จะเตรียมตัววาง โจคลอบันนี่แมน วางไปแล้วครับ เสร็จแล้วไปลบตัวสนับสนุนออกได้เลย ต่อไปใช้พันสองเนาะ เปิด auto skip เลย เปิด auto skip จะได้ไปพร้อมกัน ตอนนี้ทั้งสองฝั่งเปิด auto skip นะ บอสมาแล้วเนาะ แต่บอสก็กำลังตุยเย่ อย่างรวดเร็ว ไม่นะบอสหลุด แล้วก็ มามันหน่วยโอไฮโอหลายตัวเลย นี่
โอ้ยจะตาย
นี่หน่วยโอไฮโอคาเมล่าแมน นี่ นี่นะครับ ยิงไป ยิงมัน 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 เดี๋ยวนี้ก็เป็นไปได้ได้ดีมั้งนะ นี่ เอ้ย จะรอดไหม เริ่มหลุดไปแล้วครับ เราต้องมาดักด้วย ดูเอาเบดบันนี่
โอ้ยจะตาย
ฮ่าฮ่าฮ่าน้องผมใกล้ตายแล้ว แต่ เอ โอ อี ผมก็กุ้ยตุยเหมือนตน เราต้องวาง ขายไป สองตัวนี้น่าจะปล่อยไปได้นะ ที่เหลือก็รอเงิน เฮ้ย มันหลุด ไม่นะ มินิกัน ตอนนี้ตุยเย่แน่
ตุยเย่แน่ ว้าย เลือดเหลือสามร้อย
เหลือเหลือสองร้อยแล้ว ต้องเริ่มทยอยลบพวกนี้ทิ้งละ วางนี่
ทำไมไม่ลงไปกินข้าวกัน